Insert ไหม เดี๋ยว อ่ะอยากให้พูดพร้อมกันซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ พร้อมกันเลยนะ พร้อมกันนะคะ พร้อมกันนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ค่ะ insert ไหมไอ insert กล้องไหนภาพนิ่งกล้องไหน
ลำดับถัดมาปรบมือต้อนรับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสู่ต้าเสียไทยแลนด์คุณธิรดาโชตินรธนินค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองอยู่หน้าห้าง MBK นะทุกคน พามาชมบรรยากาศ
ลำดับถัดมาปรบมือต้อนรับกรรมการผู้จัดการบริษัท Seven Star Studio จำกัดและที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดบริษัท MBK จำกัดมหาชนคุณบริพันธ์ชัยภูมิ ลำดับถัดมาปรบมือต้อนรับท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท MBK จำกัดมหาชนคุณสรัญญาเจริญสิริค่ะ ลำดับถัดมาปรบมือต้อนรับคุณเล็กณัฐพลนินดอนหวายค่ะ และลำดับสุดท้ายปรบมือให้กับนักแสดงซีรีส์วายลอยแก้วคุณสแตมพรวศินทร์เรืองนุกูล ได้เชิญท่านผู้บริหารนะคะถ่ายภาพร่วมกันค่ะและนี่คืออีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งโชคดีที่วันนี้ MBK Center พร้อมส่งต่อและส่งมอบให้กับลูกค้าที่ MBK Center ทุกท่านค่ะ Distinguished guests at MBK Center, we starting from now with the new year of the Chinese New Year 2025, and we are ready to serve to all of you with a lot of special campaign promotion from MBK Center. And now it's time to let's come to celebrate และในช่วงต่อไปนี้นะคะ เราจะมาร่วมกันบันทึกภาพค่ะ โดยทุกท่านรวมทั้งกับสื่อมวลชนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณค่ะในการถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะคะในตอนนี้นะคะสื่อมวลชนทุกท่านคะรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติ สามารถค่ะบันทึกภาพในครั้งนี้และนี่คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นในการเข้าสู่ปีใหม่พุทธศักราชใหม่ ปีมะเสงปีงูเล็กที่ MBK Center ค่ะ Now, distinguished guests, we let's come to move forward to celebrate with the new year of the Chinese New Year 2025 และในช่วงต่อไปนี้นะคะ เราจะให้สัญญาณค่ะในการก้าวเข้าสู่การเปิดศักราชใหม่ ปีงูเล็ก ปีมะเสงทุกท่านคะเตรียมอัดวิดีโอไว้ให้ดีๆนะคะ And now it's time to celebrate with the Chinese New Year 2025. Let's celebrate together at MBK Center ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ นี่คือการเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ตระการตา พร้อมให้กับทุกท่านได้รับความมั่งคั่งความโชคดีที่นี่ ที่ศูนย์การค้า MBK Center ปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ ขอบคุณคณะท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะที่ได้ร่วมกันบันทึกภาพที่บริเวณโซนด้านหน้าเวทีปรบมือดังๆให้กับคณะท่านผู้บริหารด้วยค่ะ
ยิ่งใหญ่ขนาด ทุกคนเอ้ย โอ้โห
เริ่มต้นปีมะเส็งปีงูเล็กที่นี่ที่ศูนย์การค้า MBK Center พร้อมทั้งกับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย รอให้คุณได้มาช้อปปิ้งและเลือกซื้อสินค้าอย่างจุใจที่นี่ พร้อมทั้งกับแคมเปญดีๆที่ MBK Center ค่ะณโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณคณะท่านผู้บริหารจากทางบริษัท MBK จำกัดมหาชนทุกๆท่านด้วยนะคะ รวมทั้งค่ะ ทุกท่านที่อยู่กับเรา ณ ที่นี้ได้ร่วมกันเฉลิมฉลองกับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในการก้าวเข้าสู่ปีงูเล็กปีมะเส็งค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ ศูนย์การค้า MBK Center นะคะเรามีกับในช่องทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมากมายค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกท่านคะ และนี่ค่ะคือการก้าวเข้าสู่ในปีพุทธศักราชใหม่ใน Chinese New Year เทศกาลวันตรุษจีน กิจกรรมณบริเวณลานสกายวอล์กยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะมีกับการแสดงที่จะส่งท้ายในค่ำคืนนี้ในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ อนุญาตค่ะที่จะให้ทุกท่านนะคะได้ร่วม enjoy และดื่มด่ำและเดี๋ยวเราจะมีกับการแสดงปิดท้าย
อันนี้คืออยู่หน้าห้าง MBK นะทุกคน
สักครู่หนึ่งค่ะ Enjoy และนี่คือ Chinese New Year 2025 谢谢 恭喜发财 ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย คือผู้บริหารนะทุกคน ไอ้ยา ได้มาเห็นดารา ได้มาเห็นผู้บริหารชัดๆ พี่น้องเอ้ย ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ได้มาเห็นตัวเป็นๆ นะทุกคน โอ้ย พี่น้อง ว้าว อันนี้คือต้องได้มีโอกาสได้มาเห็นตัวจริงตัวเป็นๆ พี่น้อง แต่ว่าไม่ จะขาวมาใส่ ว้าว ดีใจหลายพี่น้อง ชาวต่างชาติกัน ฝรั่ง ฝรั่งเต็มเลยทุกคน คนหลายหลาย ดีใจหลายพี่น้อง
ทุกท่านคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะกิจกรรมด้านบนเวทีเรายังคงมีกับการแสดงสุดยิ่งใหญ่อยู่นะคะ กับการแสดงงิ้วเสฉวนเปลี่ยนหน้าในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ รวมทั้งค่ะกับการแสดงมหัศจรรย์มนตรามายากล ในการแสดงครั้งนี้นะคะเป็นการแสดงที่มีประวัติยาวนานมากๆค่ะ มากกว่า 600 ปี เป็นการส่งต่อและสืบทอดจากภายในครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้นค่ะ Distinguished guests, so we would like to inform all of you for one more time a few minutes we have with the highlight activity.
เรียบร้อยนะคะ พร้อมไหมคะ น้องๆพร้อมไหมลูก พร้อมไหม5 4 3 2สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้พี่เก๋พูดถึงกิจกรรมในวันนี้ค่ะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย
ขอบคุณทุกคนนะคะณวันนี้นะคะเก๋ในฐานะตัวแทนของ MBK Group นะคะ ซึ่งมีศูนย์การค้าอยู่ทั้งหมดเนี่ยหลายศูนย์ด้วยกันและที่แห่งนี้ก็คือ MBK Center นะคะ ในปีนี้นะคะเนื่องในโอกาสของวันตรุษจีนนะคะ ก็ต้องขออวยพรซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกคนนะคะ มั่งคั่งมั่งมีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะกิจกรรมวันนี้นะคะเก๋จะขอเชิญชวนให้มาที่ MBK Center ก็คือ เราจะมีกิจกรรมโดยการแสดงยิ่งใหญ่นะคะอลังการงานโชว์ 5 วันเต็ม โดยในแต่ละวันเนี่ยเป็นการโชว์ที่แตกต่างไม่เหมือนกันเลยนะคะ โดยการแสดงโชว์เนี่ยเป็นทีมของสิงโตมังกรที่ชนะเลิศนะคะเป็นทีมแทนประเทศไทย แล้วก็เป็นแชมป์อันดับ 3 ของโลกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ มีในส่วนของการรับรางวัล
เสียงอาจจะบ่ได้ยินเด้อทุกคน
ได้ทองคำแท่งนะคะ โดยจะมีในส่วนของตัวเนี้ยตัวโปรโมชั่นเนี้ยจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ต้อนรับปีมะเส็งมหาเฮงค่ะ
พี่นกแล้วฮะ ตรุษจีนนี้อยากจะส่งมอบ อำนวยอวยพรให้กับแฟน
ตรุษจีนนี้ถ้า ไม่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดแนะนำให้มา MBK Center ครับ แล้วคุณจะมีความสุขพร้อมได้รับของขวัญมากมายจากพวกเราครับ
สองหนึ่ง
ก็ เรียนทุกคนนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยว ที่ MBK Center ครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็ตกตะลึงสุดทึ่งมากๆก็สุดยอดมากๆครับที่จัดงานนี้ขึ้นมาครับ
แอมก็เหมือนกันนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ MBK นะครับ ปีมะเส็งปีงูเล็กที่ MBK Center นะครับ ก็โชว์ยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากๆเลยครับ ก็อยากให้เชิญชวนมากันเยอะๆเลยนะครับ
มาเที่ยวกันได้ทุกวันนะคะในแต่ละวันโชว์ไม่มีซ้ำเลยค่ะ ใช่ค่ะลุ้นรางวัลก็จะมีค่ะแล้วก็ gift voucher ค่ะ
เออ ขอท่านี้ได้ไหมคะ ขอท่านี้ขอท่านี้ อ่ะกล้องกลางกล้องกลาง ยกมือลูกยกมือยกมือ กล้องไหนอีกกล้องไหนอีกลูกยกมือ ไม่มีพี่หนุ่ยเข้าแล้วนะ เอาพี่หนุ่ยเข้านะ
ไปพี่น้อง ตัวบ่าวทองโชคดีโชคดีหลายเนาะพี่น้องที่ได้มาเห็นมาสัมผัส กับบรรยากาศจั่งซี้เนาะพี่น้องวันตรุษจีน แต่ละปีบ่าวทองบ่เคยมา มาชุดนี้นะโอ้โฮพี่น้องเอ้ยถือว่าสุดยอดคุ้มค่าทึ่งขนาดทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลก์กดติดตามเนาะ ที่สำคัญเนาะพี่น้องกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ